บ้านแม่พวก หมู่ 5 ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ก่อตั้งมาก่อนปี 2446 ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ ทำสวน ทำไร่ ค้าขาย และอาศัยอยู่ใกล้ลำห้วยแม่พวก ปี 2452 ประชากรของหมู่บ้านมีความหนาแน่นมากขึ้น การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงขยายเส้นทางคมนาคม โดยตั้งสถานีรถไฟขึ้นที่บ้านแม่พวก เพื่อให้เกิดการคมนาคมที่สะดวกขึ้น ปัจจุบันทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มอบสถานีรถไฟแม่พวกให้กับชุมชนเพื่อใช้ประโยชน์ สวนสักปลูกแห่งแรกของประเทศไทย เป็นสวนสักที่มีอายุมากกว่า 100 ปี มีต้นสักประมาณ 1,779 ต้น ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านธรรมชาติ สมุนไพร ด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้าน มีการคิดค้นนำใบสักมาสร้างมูลค่า โดยนำมาย้อมผ้าสีธรรมชาติ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการใช้พื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน มาให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวและช่วยกันดูแล เมื่อผลผลิตออกทุกคนสามารถเก็บไปประกอบอาหารในครัวเรือนได้ อาหารพื้นถิ่นของหมู่บ้าน เช่น ห่อนึ่งไก่ น้ำพริกอ่อง แกงแค ลาบหมู ซึ่งนิยมทำทานเองทุกครัวเรือน แหล่งท่องเที่ยวของชุมชน เช่น ไหว้พระวัดแม่พวก เดินเที่ยวสถานีรถไฟแม่พวก ดูเรื่องราวเก่าๆของหมู่บ้าน สวนสักปลูกแห่งแรกของประเทศไทย สวนสมุนไพร ทุ่งดอกกระเจียว หลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนกลับแวะเยี่ยมชมสินค้าโอท็อปและสินค้าชุมชนจากตลาดชุมชน ซึ่งมีไส้อั่วสมุนไพร ไม้กวาด ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ เชิญมาสัมผัสชุมชนแม่พวก ดูวิถีชีวิต แหล่งเรียนรู้ของหมู่บ้าน ซึ่งสามารถสร้างความประทับใจแน่นอน